เงินดิจิทัลเฟสสองล่าสุด สาม กลุ่มคนนี้ถูกตัดสิทธิ์เพิ่มไม่มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยเป็นคุณไหม เงินดิจิทัลเฟสสองล่าสุดตอนนี้มีการตัดสิทธิ์เพิ่มสำหรับ สาม กลุ่มคนนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณ คนในครอบครัวคุณ คนในชุมชน คนในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงของคุณไหม เช็คให้ชัดเจนนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับว่า สาม กลุ่มคนนี้จะมีใครบ้าง โอเค มาดูกันครับ สำหรับกลุ่มคนที่หนึ่งก็คือนะอันนี้คือ สาม กลุ่มคนที่ถูกตัดสิทธิ์อดรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง กลุ่มแรกครับที่จะตัดเป็นกลุ่มแรกเลยคือกลุ่มที่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะ ใครที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยก็ จะถือว่านะเป็นเงื่อนไขนะครับของเงินดิจิทัล ซึ่งตรงนี้เนี่ยเงื่อนไขนี้ได้มีการแจ้งในเว็บไซต์ของทาง เงินดิจิทัลนะครับ ก็มีการแจ้งเอาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มนี้ก็คือผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำเนี่ย ก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ นี่คือในส่วนของ กลุ่มที่หนึ่ง ที่จะไม่ได้ ต่อไปก็คือในกลุ่มของกลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สองเนี่ยคือเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการของรัฐนะครับ หรือในโครงการอื่นๆของภาครัฐ หมายความว่าอย่างไรครับ กลุ่มนี้เนี่ยมีหลายคนเหมือนกันนะ กลุ่มนี้ก็คือเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของรัฐนะครับ การระงับสิทธิ์การถูกเรียกเงินคืนมันหมายความว่า ในยกตัวอย่างนะในโครงการอื่นที่ผ่านมา หากว่าเป็นโครงการอ่ะ สมมติว่าเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับ โครงการที่อาทิตย์เราเที่ยวด้วยกันที่ผ่านมา สองโครงการนี้เนี่ยคนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราเที่ยว ด้วยกัน เนี่ย โครงการคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันโครงการอื่นนะ แล้วก็อ่ะมีอีกอันหนึ่งก็คือ ปัจจุบันก็ยังคงได้รับกันอยู่นะก็คือบัตรสวัสดิการ โอเค นะบัตรสวัสดิการผมยกตัวย่อแล้วกัน ก็เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงการนี้นะครับ ครึ่งซึ่งว่าคนที่ได้โครงการคนละครึ่งที่ผ่านมานะครับหรือว่าโครงการที่ด้วยกันเนี่ย บางคนครับถูกเรียกเงินคืนเพราะว่าไปทำผิด กระบวนการการใช้สิทธิ์นะครับเช่นโครงการคนละครึ่งเนี่ย คือเขาให้ใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์นะครับตอนนั้นเนี่ย ก็คือคนที่ทำผิดก็คือ ไปแลกเงินสดไปสแกนกับร้านครับสแกนจ่ายปั๊บนะ มีเงินรัฐครึ่งหนึ่งกับคุณครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่า ไอ้เงินที่มันสแกนจ่ายไปของรัฐเนี่ย คุณให้ตกลงกับทางร้านและเอาเป็นเงินสดออกมา แบบนี้เนี่ยถือว่าผิดกฎนะครับ แล้วเมื่อคุณทำผิดแล้วรัฐจับได้คุณก็จะถูก เรียกเงินคืนจากบริการรัฐครับโดนแจ้งข้อความหรือโดนแจ้งอะไรต่างๆแล้วบอกว่าคุณเนี่ยได้ทำผิดกฎดังนั้นรัฐจะขอเรียกเงินคืนจากคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณเดินเคยโดนกรณีนี้ไม่ว่าจะโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน หรือเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถ้าคุณเคยโดนมาก่อนนะครับในกรณีเนี่ย คุณจะไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยเพราะว่า ถือว่าคุณเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่ถูกแบ็คลิสต์เรียบร้อยก็คือถูก ไปลงบัญชีดำเอาไว้ว่า ถ้าเป็นอย่างนี้คือทำผิดเงื่อนไขโครงการเขาก็จะไม่ให้โครงการอื่นๆ ก็คือโครงการล่าสุดก็คือ Digital Wallet ก็จะไม่ได้ด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระวังครับเพราะว่ามันจะทำให้เฟสสองคุณเนี่ยไม่ได้เงินด้วย พลาดไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดพลาดไปแล้วมันก็จะไม่ได้นะ ก็จะต้องไปลอง ยื่นอุทธรณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะ ต้องไปตกลงนะครับไปคุยกับทางภาครัฐว่า คุณอาจจะไม่ได้ทำไม่ได้ทำผิดจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องลองไปคุยกับรัฐดูนะครับ อ่ะไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมานะ คุณถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนหรือเปล่าเราเที่ยวด้วยกันที่ผ่านมาคุณถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนหรือเปล่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนหรือเปล่า และต้องเป็นโครงการอื่นที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยทำผิดเงื่อนไขไหมบัตรสวัสดิการจริงๆก็ห้ามแลกเงินสดนะถ้าไปแลกเงินสดก็ผิดหรือว่าใช้เงินผิดประเภท นะเงินซื้อสินค้าเอาไปเดินทางเงินเดินทางมาซื้อสินค้า เงินก๊าซหุงต้มไปเดินทางเงินก๊าซหุงต้มไปซื้อสินค้าอย่างเงี้ยคือการใช้เงินผิดประเภท แบบนี้จะทำให้โดน จริงๆโดนยึดบัตรสวัสดิการด้วยแล้วก็จะไม่ได้สิทธิ์ในเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังครับกลุ่มที่สองเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในบริการโครงการอื่นๆของภาครัฐ ถ้าถูกระงับสิทธิ์และถูกเรียกเงินคืนคือมันจะโดนหมดนะครับถ้าทำผิดประเภท คนละครึ่งก็จะโดนระงับสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยอ่าเราเที่ยวด้วยกันนี่เพิ่มเติมหน่อยเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นการท่องเที่ยวใช่ไหมครับซึ่งบางคนเนี่ยไปท่องเที่ยวไปจองที่พักแล้วไปตกลงกับเจ้าของโรงแรมนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยแล้วก็คุยกันยังไงเอา ให้คือรัฐโรงแรมเนี่ยเขาจะได้เงินจาก อ่าเราเที่ยวด้วยกันโครงการนี้แล้วก็มาแบ่งเงินสดกับ คนที่ไปทำผิดนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ทำผิดอยู่ในเงื่อนไขอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ได้เพราะมีคนโดนระงับสิทธิ์จากกรณีนี้เราเที่ยวด้วยกันหลายคนครับว่า ไปติดว่าไปเที่ยวเนี่ยใช้สิทธิ์ว่าไปเที่ยวแต่ไม่ได้ไปเที่ยวจริงเอาเงินสดออกมาแบบนี้และรัฐตรวจเจอจับได้หลายคนครับ ใครโดนตรงนี้ก็จะโดนระงับสิทธิ์ ของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยคือกลุ่มที่สองตรงนี้ ที่จะไม่ได้เงินไม่มีสิทธิ์ ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยคือลงทะเบียนไปก็มีโอกาสที่จะไม่ได้นะครับ นะตรงนี้สำคัญมากๆครับ นี่ข้อที่สอง และก็ข้อที่สามครับเป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของภาครัฐ คำว่าฝ่าฝืนเนี่ยก็คือเขามีข้อบังคับมาให้ใช้ยังไงก็ไปใช้ผิดอย่างนะก็จะคล้ายๆกับกลุ่มข้อที่สองเมื่อกี้แต่อันนี้เนี่ย จะเป็นเจาะจงเข้าไปเลยครับว่า ฝ่าฝืนแล้ว คือ เขารู้ครับว่าคุณติดแบ็คลิสต์อยู่ว่า คนคนนี้เนี่ยคือ อาจจะเคยแลกเงินสดในโครงการอื่นที่ผ่านมานะครับอ่ะ อย่างเช่นที่ผมบอกว่าบัตรสวัสดิการ บัตรสวัสดิการ คนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ย โครงการเหล่านี้ก็คือเราต้องใช้ตามมาตรการของเขา ถ้าหากว่าคุณไปใช้ผิด มาตรการของเขานะที่ วัตถุประสงค์พูดง่ายๆคือวัตถุประสงค์ของโครงการที่กำหนดมาครับบัตรสวัสดิการก็คือใช้สิทธิ์ในบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ก็คือต้องไป ใช้สิทธิ์ในนั้นไม่สามารถเอาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ก็คือต้องใช้ซื้อสินค้าเงินสามร้อยเนี่ยก็ต้องนำไปซื้อสินค้ากับร้านที่เข้าร่วมโครงการ นะแล้วก็ห้ามซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อไม่ว่าจะเป็นสุราเบียร์ นะ แล้วก็เป็นบุหรี่อย่างเงี้ย ยาสูบเงี้ยห้ามซื้อซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อแล้วตรวจเจอก็ถือว่าคุณฝ่าฝืนเงื่อนไขเคยเป็นคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไข ของรัฐในบัตรโครงการบัตรสวัสดิการแบบนี้เงินดิจิตอลคุณจะไม่ได้ด้วย ถ้ารัฐตรวจเจอก็จะโดนไปด้วยนั้นเนี่ย ต้องระวังให้ดีๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการจะเป็นตัวดีเลยเพราะว่าคนจะพลาดกันที่บัตรสวัสดิการเนี่ยแหละ เพราะว่าไปซื้อสินค้าที่ห้ามซื้อแล้วก็ไปแลกเงินสดหรือไปฝากบัตรสวัสดิการหรือบัตรประชาชนเนี่ยไว้กับร้านค้าถึงแม้คุณจะไว้ใจเขา แล้วก็ให้เขาเอาเงินสดออกมาให้ทุกเดือนอย่างเงี้ย มันก็เป็นการกระทำที่ผิดครับพอรัฐตรวจเจอก็จะโดนได้ คุณโดนริบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่พอ คุณจะโดนก็คือเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยนั้นต้องระวังครับ ส่วนโครงการคนละครึ่งโครงการที่ด้วยกันจะคล้ายๆกับเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง หากคุณเคยฝ่าฝืนโครงการคนละครึ่ง ก็คือเคยแลก เคยไปสแกนจ่ายแล้วไม่ได้ซื้อสินค้ากันจริง แบบนี้คือฝ่าฝืนก็จะโดนในโครงการเงินดิจิตอลด้วยเพราะรัฐเขามีข้อมูลของคุณอยู่ชื่อนามสกุลคุณมันรู้ว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ทำผิดกฎมาก่อนก็จะโดนไปด้วยเราเที่ยวด้วยกันก็เหมือนกันนะครับ ไปทำการท่องเที่ยวนะสแกนว่าท่องเที่ยวแต่ว่าไม่ได้ท่องเที่ยวจริง จองที่พักไปนะครับ ไปตกลงกับร้านค้าแล้วไปเอาเงินสดไม่ได้พักจริงอะไรแบบนี้นะไปตกลงอะไรกับโรงแรมเขานะครับแล้วก็เอาเงินของรัฐ มาหน้าตาเฉยแบบนี้ก็จะทำให้ เป็นคนที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการของภาครัฐก็จะทำให้ไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทด้วยเป็นกลุ่มที่สามครับนี่คือสามกลุ่มเลยนะที่บอกเลยว่า คือจริงๆสามกลุ่มนี้ก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับสามารถลงทะเบียนได้เหมือนกลุ่มคนทั่วไปเลยแต่ทีนี้เนี่ย โอกาสที่จะไม่ได้เงินมันเยอะมากก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงินเพราะว่า รัฐเขากำหนดแบบนี้นะครับในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกเอาไว้ว่าเงื่อนไขจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังอย่างยิ่งครับ นะแต่ก็ถ้าเกิดอยากจะลองเสี่ยงดูอยากจะลองลงทะเบียนดูครับก็สามารถลงทะเบียนได้นะก็ไปลงทะเบียนตามกลุ่มต่างๆที่มีการเปิดรับ ลงทะเบียนก็ไปสามารถลงทะเบียนได้ครับ ผมสรุปให้อีกครั้งครับมีสามกลุ่มคน ที่จะถูกตัดสิทธิ์ก็คือ สามกลุ่มคนนี้เนี่ยถูกตัดสิทธิ์เพิ่ม ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทใน เงินดิจิทัลเฟสสองนะครับจะโดนตัดสิทธิ์ เป็นคุณหรือเปล่ามาดูกัน ก็กลุ่มที่หนึ่งครับก็คือเป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจการตั้งตรงนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดว่า ก็แนะนำว่าอยากลองลงก็ลองลงได้นะ ถ้าเกิด ได้ขึ้นมาก็ถือว่าโชคดีครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้อที่สองครับเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ อ่าอันนี้ก็คือกลุ่มที่สองที่จะโดน ไม่มีสิทธิ์ได้เงิน นะ ก็แต่ตรงนี้เนี่ยอันนี้โอกาสไม่ได้สูงนะ เพราะว่าเคยทำผิดของภาครัฐแล้วเนี่ยมันก็จะ เขามีประวัติแบล็คลิสต์คุณแล้วครับเขาก็อาจจะไม่ให้คุณ โอเคครับกลุ่มสองแล้วก็กลุ่มสามเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ ถ้าเคยฝ่าฝืนตรงนี้ก็จะไม่ได้เงิน ไม่คือลงทะเบียนได้ แต่ไม่สามารถ คือมันจะไม่ได้เงินนะมันจะขึ้นสิทธิ์ว่าคุณเนี่ย มีเงื่อนไขตรงข้อนี้อยู่ในกลุ่มคนนี้อยู่ในกลุ่มแบบนี้ทำให้คุณไม่ได้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ก็ ลองดูครับ อันนี้ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านครับ หลายๆท่านก็พิมพ์มาสอบถามกันเยอะนะครับว่าลงทะเบียนดีไหมแนะนำว่าลงไปก่อนแล้วกันถ้าคุณไม่มั่นใจว่าคุณอยู่ในกลุ่มเหล่านี้หรือเปล่าก็ให้ลงทะเบียนไปก่อน ไม่แน่ก็อาจจะได้ก็ได้นะครับนี่ก็คือข้อมูลล่าสุด ที่มาฝากกับทุกท่าน